รู้สึกการที่ฟังที่เวลาที่สตาร์ลงไลฟ์ เอ๊ะ What do you mean? ก็ไลฟ์บ่อยอยู่นะ <laughs> แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง เท่าไหร่ มืดอะ ว่าแบบ ขอแค่10 นาทีเพราะยังไม่ได้กลับบ้านเลย เพิ่งซ้อมเสร็จแบบเพิ่งซ้อมเสร็จแบบจริงๆแบบจริงๆไม่ได้ แบบว่า อุ๊ย แบบมัน แป๊บนึง เป็นไงบ้างว่าคือสิตาปวดหัวหนักมากช่วงวีคที่ผ่านมาใช่ไหมช่วงที่สิตากลับไปเชียงใหม่เพื่อซ้อม stage reset แล้วแบบปวดหัวมากปวดเบ้าตาจริงๆตอนนี้ก็ปวดอยู่ปวดเบ้าตาแล้วก็ปวดแบบไปถึงขมับ สวัสดีเป็นไงบ้างสวัสดีค่ะง่วงค่ะตอนนี้ ก็คือจริงๆสิตาเคยมีอาการแบบนี้มาแล้วแต่ว่าเป็นไม่หนัก แบบ เคยแบบอยู่ๆจับมือแล้วก็แบบปวดเบ้าตาปวดร้าวๆ รุ่นติดรถ ยังไม่ได้ กลับเลยค่ะเพิ่งขึ้นรถมาเตรียมจะออกไปข้างนอกสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ใช่ก็คือแบบปวด มากๆเพราะอากาศร้อนๆคิดว่าไม่ใช่นะ คืองี้คือแบบสิตาเป็นน่าจะ เครียดไม่รู้ตัวคือสิตาแบบ ไม่รู้ตัวว่าเครียดอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบไปหาหมอใช่ไหมคือจะมีอาการเรื่องการนอน สิตานอนไม่หลับอยู่นิดหน่อยแบบสิตานอนแบบหลับลึกอะแค่ไม่ถึง2 ชั่วโมงมั้ง แล้วสิตาก็จะรู้สึกตัวตลอดเวลาคือสิตาแบบปวดตานะแบบแล้วสิตาก็หลับตาแต่ว่าสิตาแบบรู้สึกตัวตลอดเวลาได้ยินทุกอย่างเห็นแบบ รู้สึกได้ถึงทุกอย่างแต่แบบหลับตาอยู่ นั่นแหละแล้วแบบ พอตื่นมาสิตาก็จะเลือดกำเดาไหลแบบ ไหลสองข้างอะแบบมันวูบลงมาอย่างเงี้ยแบบตื่นคือตื่นเพราะว่าเลือดกำเดาไหลอะ ก็เลยแบบ เรายิ่งเลือดมันไหลเยอะๆใช่ไหมก็รู้สึกแบบเพลียๆเบลอๆแล้วก็ปวดหัวแล้วก็หลับแล้วสิตาก็กินยาแก้ปวดบรรเทาอาการไปแบบ ตลอดทั้งวีคอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าตอนแรกอะรู้สึกว่าจะไม่ไหวแหละกับการขึ้น stage ว่าสิตาแบบปวดหัวมาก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 ต้องกินแบบกินของแซ่บทุกวันอะไม่รู้เกี่ยวไหมคือมันต้องแบบ boost energy อะ แล้ว จนวันขึ้น stage อะสิตาก็แบบ นอนไม่หลับเหมือนกันแล้วต้องตื่นเช้าใช่ไหม คือไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าไมเกรนแบบปวดหัวหรือว่าแบบ จมูกหรืออะไรก็ตามไม่รู้เหมือนกันไม่รู้แล้วน่ากลัวมากเป็นห่วงนะขอบคุณค่ะ วันนี้เหนื่อยไหมพักผ่อนเยอะๆนะขอบคุณค่ะอันตรายไหมคะเขายังไม่ได้บอกว่าอันตรายนะหมายถึงว่า แบบสิตาปวดหัวมากแล้วก็กำเดาไหลเยอะใช่ไหมที่หลักๆสิตาก็ไปหาหมอแล้วเขาก็บอกว่าพักผ่อนเยอะไหมนี่ก็บอกว่าไม่ค่อยค่ะแบบ นานๆจะแบบว่า ตั้งแต่แบบช่วงที่ฟูยุป่วยอะสิตานอนไม่ได้ วันนี้จ้าเป็นห่วงมากๆจ้าขอบคุณค่ะสิตานอนไม่ค่อยได้แบบนอนหลับ ไม่มีคุณภาพอะไรเงี้ยแล้วก็พักผ่อนน้อยมากๆมากๆมากมากมากอ่ะ นั่นแหละ เราก็เลย วันขึ้น stage ก็เลยแบบปวดหัวมากไม่ไหวแล้ว ช่วงภูมิตกไหมอะนั่นจริง แต่เครียดจนก็มันอะไรก็น่ากลัวเด้อมันไม่รู้อ่ะสิตาแบบไม่รู้ตัวเลยอ่ะซาก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปหาหมอ แล้วก็บอกอาการหมอแล้วหมอก็ส่งไป ศูนย์ระบบประสาทเขาบอกว่าเดี๋ยวให้หมอจ่ายยานอนหลับให้แล้วก็ยาคลายกล้ามเนื้อ เพราะว่าแบบเหมือนเขามาจับท้ายทอย จับไหล่จับบ่าเขาบอกมันตึงตึงมากอะไรเงี้ยยาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็แบบที่ปวดหัว มียาแก้ปวดมียาคลายกล้ามเนื้อแล้วก็มียานอนหลับแล้วเขาก็บอกว่าอีก ตอนแรกอะเขาจะนัดดูจมูกต่อแต่จมูกอะสิตาดูบ่อยมากบ่อยมากๆแล้วก็แบบสิตาไม่อยู่ใช่ไหมไปญี่ปุ่นเขาก็เลยนัดหลังจากสิตากลับจากญี่ปุ่นก็ต้องไปดู จมูกคือ step อะมันชอบเป็นอย่างนี้เวลาสิตาเลือดกำเดาไหลอะเขาจะส่งสิตาไปหาหมอจมูกก่อนแล้วหมอจมูกดูเสร็จ เขาก็จะส่งไปให้หมอที่เป็นเลือดดูต่ออะไรเงี้ยคือมันไม่จบไม่สิ้นมากเลยสิตาเลยแบบเหนื่อยกับการไปโรงพยาบาลเพราะเรื่องนี้มากอะ พักผ่อนเยอะๆนะนอนเยอะๆขอบคุณครับ กินวิตามินจะช่วยนอนหลับได้ไหม ตั้งแต่สิตาก็ลินก็ สิตาก็กิน กินยานอนหลับใช่ไหมแล้วตั้งแต่กินยานอนหลับสิตารู้สึกสิตาอ๋องอ่ะสิตาอ๋องอ๋องยังไม่รู้อะ ทุกวันนี้ยังไหลอยู่ไหมครับมีไหลตอนตื่นนอนค่ะถ้าพบจิตแพทย์ด้วยมันจะตรงจุดขึ้นไหมอะ ไม่รู้แต่ไม่ได้ ต้องการ <laughs> แบบหมายถึงว่าไม่รู้สิตาไม่ได้รู้สึกว่าสิตาแบบ เศร้าหรือว่าอะไรนะแบบสิตาแค่นอนไม่หลับเฉยๆแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ก็รู้สึกว่าอ๋องอ่ะแบบหมายถึงกินยาแบบ กินยากล่อมประสาทแล้วมันแบบอ๋องอ่ะ แต่มันจิตาต่อเขาเลือกคอนวิงใช่ไหมแล้วมากจิตาแบบ เต้นตามไม่ค่อยทันเลยจะแบบจำท่าไม่ค่อยได้ วันนั้นเธอเต้นจนจบ stage เลยเก่งอ่ะ คือตอนเช้ามันก็ยังโอเคอยู่นะแต่ว่าแบบ มันจะเหมือนแบบช่วงรู้สึกเหมือนจะเป็นลมช่วงเพลง โอคาลีอะไม่ไหวแหละ นั่นแหละแล้วก็แบบ อ๋อย ตาอยากไอ้นี่แล้วอะ อยากหายแหละ ในนี้มืดจังใช่ไหมก็คือสิตาอะ อยากถามทุกคนว่าปกติแล้วในหัวทุกคนแบบมันเป็นยังไงหรอแบบมันมีช่วงที่เงียบบ้างไหมแล้วช่วงที่เงียบมันเป็นยังไงคือสิตา ไม่เคยรู้สึกเลยว่าหัวมันเงียบได้อะแบบ ทุกวินาทีทุกเสี้ยววินาทีมันจะมีเรื่องให้คิดตลอดว่า แบบอะไรก็ตามแบบนิดเดียวก็คิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่า แบบไหนคือเครียด แบบไหนคือเครียดหรือไม่เครียด วันนั้นเป็นห่วงว่าเราจะเก่งมากขอบคุณค่ะ เย้ บางทีมันก็เงียบสั้นๆไม่รู้สิตาไม่รู้ว่ามันเงียบยังไงแบบ อย่างตอนนี้ สาก็แบบคิดในใจว่าเดี๋ยวอีกสัก2 วิสิตาก็จะหยุดเงียบแหละอะไรอย่างเงี้ยมันหยุดไม่ได้อะสิตาก็เลยไม่รู้ว่ามันหยุดคิดยังไงแบบสิตาไม่รู้ว่าอาการหยุดคิดเป็นยังไง ก็เลยไม่รู้เกี่ยวไหมอะไรเงี้ยตอนแรกสิตาคิดว่าทุกคนบนโลกใบนี้น่าจะหยุดไม่มีช่วงที่หยุดคิดเลยซ้ำไม่มีช่วงเงียบๆขนาดแบบนั่งสมาธิใช่ไหมที่เขาแบบ เข้าออกเข้าออกยุบหนอพองหนอ ก็แบบสิตาก็เห็นเลขเป็นสีแบบว่า เห็นแบบการ แบบหายใจเข้าแล้วสิตาก็แบบ คิดภาพขึ้นมาในหัวแบบเป็นแบบภาพจินตนาการของการหายใจเข้าออกแบบทุกอย่างมันมีแบบมีภาพมี <laughs> อะไรอย่างนี้หมดเลยอะ นั่นแหละ นอนหลับแบบสนิทไง จะฝันนะสิตา แบบ แทบจะจำฝันได้ทุกฝันด้วยซ้ำ ก็ตอนนี้แหละที่สิตาแบบรู้สึกว่าสิตาจะเบลอๆ โยคะและสิตาคือพักผ่อนที่ดีสุดๆก็น่าจะจริง ลองเล่นโยคะไหมเดี๋ยวลองดูค่ะ มันไม่ได้แบบ คือไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหากับการใช้ชีวิตจนกระทั่งนอนไม่หลับขนาดนี้อะไรเงี้ย อาจจะเพราะว่าทำงานทุกวันด้วย งั้นเราต้องคิดเป็นภาพดำๆแล้วก็คิดเป็นเสียงเปล่าๆหรือเปล่า โอ้เดี๋ยวจะลองดูค่ะ อ่ะมันไม่ได้แบบนั้นหรอไม่รู้เหมือนกันคือเราก็เลยมาถามทุกคนทุกคนคิดตลอดเวลาหรือเปล่า สะดุ้งกลางดึกไหมสะดุ้งค่ะ จะมีบางครั้งที่เหนื่อยมากๆเหนื่อยแบบสายตัวแทบขาดอันนั้นนะก็จะหลับแบบหลับยาวตั้งแต่แบบ 2-3 ทุ่มไปจนถึงเช้าอันนั้นนะ แต่ก็จะฝันนะ นั่นแหละทุกคน จะขับรถกลับแหละเพราะว่าง่วงแล้วกำลังแบบ search แบบว่ามี drive your car เป็นการแบบเรียกให้พี่ driver มาขับรถเราไม่เครียดที่มากนะสู้ๆขอบคุณค่ะทุกคนด้วยนะ แบบว่า แต่สติเต้นผิดเยอะมากเต้นผิดจนหน่อยอ่ะอยากร้องไห้เลย แบบว่า ตอนจะแบบอื่นๆง่วงๆไม่ยังไม่รู้ตอนนี้แต่ว่าสิตาถ้าสิตานอนเวลาเนี้ยสิตาตื่นตีสองสิตาต้องตื่นตีสองตีสามแน่นอนแล้วสิตาก็จะหลับอีกทีนึงแบบ9 โมงเช้าก็ยังไม่ง่วงขนาดนั้นก็ง่วงแต่ว่านอนไม่หลับขอให้หลับไม่ฝันขอบคุณค่ะกลับบ้านปลอดภัยนะเช่นกัน รีบกลับแล้ว ก็แบบ เฮ้ยแต่ก็จะมีช่วงที่เมื่อวานสิตาไปดูเพื่อนสิตาเล่นแจ๊สมาด้วย ขับดีๆนะขอบคุณค่ะ ตั้งสติก่อนสตาร์ท รับทราบ คิดถึงนะเป็นห่วงมากกว่าคิดถึงทุกคนเหมือนกัน <coughs> เสียง กินคุกกี้มามันแค้น เดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวว่าสั่งข้าวมาตั้งแต่เย็นแล้วก็ยังไม่ได้กินเลยไม่รู้บูดหรือยัง วันนี้กินยำไข่ต้ม ครับดีๆเป็นว่าขอบคุณครับ ครับดีๆที่ซิมอะไร no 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 แล้วแบบคอลเลอร์คอนอะยากมากเลยอะยากจนแบบพี่ตาหยุดคิดถึงมันไม่ได้ตลอดเวลาในหัวมันยากมากมากมากเลยแบบพี่ตาไม่เคยรู้สึกอย่างนี้ตั้งแต่สมัยโอนิไกต่อท่าโอนิไกแล้วก็มาอีกทีก็ คอลเลอร์คอนเนี่ย แต่ชอบฟังแจ๊สด้วยใช่ไม่ได้ฟังแบบฟังเองแต่ว่าจิตามีเพื่อนที่ไปเล่นแจ๊สบ่อยก็เลยแบบไปฟังอะไรอย่างนี้ก็จะแบบว่าไปเป็นกลุ่มไปฟัง เคยมีช่วงหนึ่งหลับยากใช้วิธีเปิดสารคดีฟัง สิตาก็ทำค่ะ ทำอย่างนั้นแหละ เปิดไฟแล้วก็เปิดเสียงแล้วรู้สึกว่าหลับไม่ลึก แหละ ไปแล้วทุกคน น่ากลัวไหม ไปแล้วไปแล้ว ตัว จะรีบขับรถ เจอกันรอบหน้า จะไกลฮะ นี่ไปไปปุย